สวัสดีครับผมวันอยู่ช่อง Nile Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่วง Reaction นั่นเอง ซึ่ง วันไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมใส่เสื้อเหมือนเดิมก็คือถ่ายวันเดียวกันครับผมถ่าย Reaction สองคลิปครับผมนะ ก็ วันนี้เราจะมา Reaction ที่แบบ ผมรู้สึกว่าน่าจะมีโมเมนต์ซุงบูมเยอะขึ้นกว่าเดิม มากๆ มากของมากที่สุด แล้ววันนี้เราก็น่าจะไปดูกันว่า ที่เราดูนั้นมันเป็นยังไง ซึ่งคลิปนี้ก็เกี่ยวกับซุงบูมอีกแล้วครับทุกคน อีกแล้วครับผม ซึ่ง คลิปนี้ออกมาจากช่อง Salaider Esport ครับผม ซึ่งเป็นช่องของพี่อิงนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องมา ดูกัน ว่า เป็นยังไง เห็นแค่หน้าปกคลิป เดี๋ยวผมขึ้นหน้าปกคลิปให้ มันเป็นอย่างเงี้ย รู้ชะตากรรม คิดอย่างเดียวคือรู้ชะตากรรมว่าจะโดนอะไร เรามาดูกันว่าด้านในนี้ ในเนี้ย เฮ้ย
ออกขวาหน่อย ออกขวาหน่อยทางซ้าย เออลูกทางซ้ายตรงไปตรงไป
<laughs> น่าจะมีโมเมนต์อะไรมากกว่าที่ผมคิดครับผม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Salaider Esport Channel นะครับผม แล้ววันนี้พี่ก็เช่าสนามบอลสนามใหญ่มาให้เพื่อนๆเล่นกัน สนามนี้จริงๆแล้วเขาแข่งกันเนี่ยยี่สิบสองคน
วันนี้เรามากี่คนเนี่ย
เจ็ดคนถ้าแบ่งทีมมันเป็นแค่ทีมละสามคนมันจะน้อยไปใช่ไหมนี้พี่ก็เลยชวนแขกรับเชิญพิเศษ
ใคร
ครับ ใครเหรอ
ให้เขาพูดก่อน
แขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือ PinkuNotori นะครับผม
พี่โดนแกล้ง
ขอต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษหน่อย PinkuNotori คือคืออะไรครับ
PinkuNotori เราจริงๆแล้วเป็นทีมสตรีมเมอร์นั่นเอง แต่ว่าแบบบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเป็นไอดอลหรือเปล่า จริงๆถ้ามองเราเป็นไอดอลเราก็ยินดีค่ะ
เป็นไอดอลเป็นเป็นทางของ เจ บี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแซน PinkuNotori ค่ะ เป็นกัปตันทีม PinkuNotori ค่ะ สวัสดีค่ะ มินนี่ PinkuNotori ค่ะสวัสดีค่ะ
มินนี่
น้องเนย PinkuNotori ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเนยน้องเนย
น้องจูน PinkuNotori ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหม PinkuNotori ค่ะผม สวัสดีค่ะ น้องลูกปลา PinkuNotori ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องพลอย PinkuNotori ค่ะ
สวัสดีครับอิงพิงโคครับผม
เอาเอาแล้ว
ถามจริงคือเราจะต้องมาเตะบอลกับเขาใช่ปะ
ใช่เออ
สนามนี้เลยนะ
ใช่สนามนี้น้องๆหลายคนอาจจะพูดว่าเฮ้ยมันจะแฟร์ได้ไงเอาเอาผู้ชายกับผู้หญิงมามาเตะบอลด้วยกันใช่ไหมวันนี้พี่บอกเลยว่าแฟร์แน่นอนเพราะว่าพี่จะให้ทุกคนนะครับมาเตะบอลแบบปิดตา
อ่า แล้วแม่เตะไงอ่ะ
เออเดี๋ยวจะให้สองทีมเนี่ยเลือกโค้ชมาหนึ่งคนนะครับแล้วก็สั่งแผนเพื่อนว่าลูกบอลอยู่ไหนแต่อยู่ทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
รับรองว่าเรื่องกำลังอ่ะไม่เกี่ยวอยู่ที่โค้ชอย่างเดียวนะครับเออ
แล้วถ้าผมแบบพลาดอ่ะเตะไปโดนเขาเตะแรงเงี้ยผมหัวเต็มเงี้ย
พี่ก็กลัวเขาเตะเต้มากกว่าด้วยความที่ว่าเราปิดตานะครับทุกคนบอลกลัวกลัวเออกลัวเพื่อนกลัวเพื่อนเตะไม่โดน
มันลูกแค่เนี้ย อ่า
พี่ก็เลยต้องขยายไซส์หน่อย
เลยบึ้ม
อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองเตะดูก่อนเตะลองดู
เริ่ม
เดี๋ยวให้ทุกคนไปลองเล่นดูก่อน
โอเคครับผมคือวันนี้เราได้รับสปอนเซอร์หลักครับจากฟุตบอลมาสเตอร์ทูคือผมบอกเลยว่าอันนี้เขาได้รับลิขสิทธิ์แท้นะครับจากทาง FIFA Pro แล้วก็ได้รับจากสโมสรจากทางยุโรปบอกเลยว่ามีการ์ดตัวละครให้เลือกครับทั้งหมด ห้าพัน ตัวบอกเลยว่าเยอะมากและแต่ละตัวความสามารถแตกต่างกันด้วยคือสมมุติว่าผมเปิดเจอเสียเสียอาจจะเป็นคนที่แบบว่าวิ่งเร็วที่สุดในเกมอย่างเงี้ยโอเคครับผมแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์เช่นนักเตะซุงเนี่ยขายอยู่ในลีกนี้อะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีการอัปเดตตลอดเวลาอ่าประมาณนี้แหละ
อื
รอบนี้ไม่ต้องสูตรฮะเน้นไวไป
ม
ทองอันที่สาม
อันนี้เกี่ยวกับฟุตบอล
เบอร์อาลีเอาลีจะมาดูกันว่าเอสแตกแมนยูเฮ้ยทีมนี้ผมชอบ
ใช่
เย้ลูกชอบนี่ต่อไปตาคุณยู
ดูก่อนลูกดูก่อน
มาเฮ้ยมาแล้ว
อะไรอ่ะ
นักเตะฮะดีโก้ดีโก้มา
อยู่มา
ตัวนี้ตัวทำเฮ้ยเนมา
เอ้ยเอ้ยเกมก็น่าเล่นเหมือนกันเนาะคือนี่เกมก็น่าเล่นเหมือนกันนะผมผมอะเป็นคนที่ก็เคยเล่นเกมบอลแล้วก็ไม่เล่นมันอีกเลยนะทุกคนผมมาเห็นอันนี้แล้วรู้สึกเออน่าเล่นว่ะเอออยากเล่นเฮ้ยอยากเล่นจริงๆนะเนี่ย
โอ้ย เอ็กซ์ แอล ซื้อเลยซื้อเลยโอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปเลือกกัปตันทีมก่อนว่าใครจะเป็นกัปตันทีมระหว่าง
ของเราอ่า
ของเราแล้วก็
เฮ้อ
อ่าโอเค
กอดไม่พอจะกัดแขนพี่ซุงเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรนะโอเคต่อต่อต่อแล้วเมื่อกี้กำไรแล้ว
เดี๋ยวเราจะให้ทีม PinkuNotori นะครับ
ยากเก่ง
เลือกกัปตันทีมหนึ่งคนเพื่อที่จะเป็นผู้จัดการทีม
ให้พี่ปาไหม
โหวตโหวตพี่หมวย
เอาเอางี้หลับตาชี้หลับตาชี้อะทุกคน
อาราตาชิ
โอ้โหแล้วใครหนึ่งสองสามลืมตาปะ พี่หมวย
หมวยปล่อยมา
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราเสียงดัง
เราตกลงกันแล้วว่าเราจะเลือกบูมคือผมบอกเลยบุคคลคนนี้
ตอนไหน
เดี๋ยว เรื่องพี่บูม ต้องมีอะไรแน่ดูกัน
แต่ตอนนี้แหละตอนนี้ตอนนี้
ไม่ไม่
คือผมบอกเลยว่าคนนี้คุยรู้เรื่องสุดในทีมผมแล้วผมบอกจริงๆเดี๋ยวเราจะให้บูมเป็นเป็นโค้ชเออ
ไม่มีปุ๊บโดนด่า
เออใช่คือบูมแบบนี้แน่นอน
ครับก็จะทำหน้าที่โค้ชให้ดีที่สุดครับ
เอ้ย น่ารักทำไมพี่บูมน่ารักอย่างนี้วะอ่ะต่อ
เอาหัวแล้วกันค่ะ
เอาหัวนะของเราเดี๋ยวเอาก้อยโอเคผมเอาแล้วนะ
ค่ะ
พลิกนะพลิกนะ
ไม่พีไม่พีอันนี้เลย
โอเค เอาเลยนะดูนะหนึ่งสอง ก้อยครับ
เอา
เดี๋ยวเราจะเลือกฝั่งครับฝั่งเราก็จะอยู่ฝั่งฝั่งนี้เลยแล้วเดี๋ยวฝั่งเขาจะเป็นคนเตะก่อนเนาะโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับเรื่องว่าอย่างนี้จริงเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามมารยาทรามไทย
ห้านาทีครึ่งเดียวพอ ทุกๆ ห้า นาทีเราจะมีการจับ item เหมือนในเกมเลย
นะคะ เห็นพวกเราตัวเตี้ยๆตัวเล็กๆบอกเขาไป แรงเยอะมากเลยค่ะ จริงจริงคอยดูเลยได้
เอาให้แรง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 ๆเลย เอาเลยค่ะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้ โคตรเท่ เท่ทั้งสองฝ่าย บอกเลยเท่ทั้งสองฝ่าย โอ้ คนนี้ชื่ออะไรนะลืมแล้ว เฮ้ยเท่เท่เออว่ะ <laughs> โอ้ป๋าคือเป็นผู้นำทีมแบบ แบบ เงี้ย Are you ready พร้อมยัง
ไปเริ่มนะครับเออเสียขยับหน้าขยับเดินทุกคนเดินเดินเดิน
ข้างหน้าเรื่อยๆข้างหน้าเรื่อยๆข้างหน้าเรื่อยๆ
เนเนขวาเนขวาเนเดินขวาตรงเดินหน้าดิ
ไปทางซ้าย
มึงไม่เดินอ่ะ
ไปทางซ้าย
เป็นสั่งไม่มีปุ๊บโดนด่า
มึงไม่เดินอ่ะ
ตรงไปเรื่อยๆ
ไม่ ถอยหลัง
เรื่อยๆ
ขวาหลังขวาหลังไว้ทุกคนทุกคน
ไปเลย
ทุกคน
ไม่มีคนเลยยาวๆไม่มีคนตรง
เดินเดินอีกเดินอีกเดินอีกเดินขวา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 ขวาขวา เดินไปบอลยังขวาขวาบอลขวาบอลขวาดิขวานี่ขวา อะไรครับเนี่ย
บอกว่าวิ่งชนโกอยู่
คือตะกี้ครับเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมบูมมาบอกผมว่าให้ผมไปทางขวา
เอาเอามันจะไม่ผ่านนู้นเนี่ย
แล้วเขามาทางนี้
ดูต่อไปก็เป็นตาเราที่จะต้องถือบอลได้เอาจริงมันยากมากเลยนะ
ว่าไม่ใช่ฝั่งนู้นนี่ว่ะ
ต้องเตะเราต้องเตะบอลบอลเขาไม่ใช่
เมื่อกี้เขาอย่างนี้เลยนะ วิ่งเลยแมนกุจิเลย
แมงกุจี
เราก็เราเตะไปฝั่งนู้นแล้วเราวิ่งวิ่งตามบอล
โอเคได้
สามเสียไปสามเสียไปตรงตรงตรงวิ่งวิ่งวิ่งซ้ายสามซ้ายสามซ้าย สามซ้ายสามซ้ายตรงสามหันหลังกลับหันหน้ากลับ
กูส่งกูงง
เฮ้ยกูไม่ได้ยินเสียงบูแป๊บนึง
เมื่อกี้ที่อยู่กลางแล้วพี่ก็มาตรงขวา
บล็อกบล็อก
หลังขวา
ถอยหลัง
ซ้ายซ้ายไม่
โอ้ย เป็นกูกูวิ่งชนแล้วนะ
ไม่
หลังไป
กูว่าวิ่งอย่าจับผู้หญิงตรงนี้ ตรงกับหลังหันตรงกับหลังหัน บอลวิ่งยาวๆบอลยิงบอลเตะออกมาเตะออกมาออกมา ขวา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 เตะขวา หยิบหยิบหยิบเตะหยิบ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 เตะหยิบ มึงกลัวอะไรผู้หญิงอ่ะงงมาก
แม่งกลัวโดนเขา
เต้เมื่อกี้มึงชั่วมากเลยนะ
จริงเหรอกูทำอะไรวะ
ไม่เอาบอลเลย
เหรอ
หนูยังไม่รู้เลยว่าเข้ารู้อีกทีหนึ่งตอนลงแล้วอ้าวตัวละ
คือแบบกูเป็นเต้โกงัวเต้ออกมาเต้ออกมา กูแม่งไม่บอกทิศทางเลยประชุมแผนประชุมแผนโคตรเราแย่มากพูดบอกว่าออกมาออกมาออกมาอย่างเดียวไม่มีทิศทางใดๆพี่ลองนะถอดแล้วใช้สไปเดอร์ เราจะรู้เลยว่าเสียงแม่งอยู่ตรงไหน
เรา
ตอนนี้ตอนนี้เราจะแก้เกมกันเองใช่ไหม
แมงกุจิป่ะ แมงกุจิที่เขาแล้วก็ไปกันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ บอลไม่หลุดแน่ไปอ่ะมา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 
มาร้าย ไป
เขาเรียงอะไรเขาล่ะ
พวก
โอ้ ปิดปิดตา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 
ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ
ตา
ต้องวิ่งชนทะลุไปใช่ไหม
หนึ่งสองสามเริ่ม
ไป
มา มามาเออไม่ได้ไม่เชื่อ
สภาพ ต่อไปต่อไปเลย ออกมาข้างหน้า
ตอนนี้คือเขาฮุบไปหมดแล้วเขาฮุบไปหมดแล้วเข้าใจไหม
ที่ไม่มีผมอ่ะ
เขาจะกัดขาได้ยินไหมว่าเขาจะกัดขา เราก็เตะขาตรงตรงตรงเออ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 
ไปทางซ้าย
วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆวิ่งยาวเร็ว
วิ่งแล้ววิ่งเลย
ออกขวาหน่อยออกขวาหน่อยไม่ขวาครับขวาอ่ะตรงยาวตรงยาวครับทางซ้าย เออลูกทางซ้าย เฮ้ยหมวยใจเย็นหมวยตรงแล้วตรงไปตรงไป เออเออ กลับมากลับมา โตอยู่ข้างหลังตรงอ่ะ
กูงงเป็นกูกูก็งง
มันอยู่หน้าโกแล้วดันออกมาดันออกมา
กลับหลังซุนกลับหลังซุนกลับหลังซุนโกอยู่ขวามือซ้ายมือซุนซ้ายมือซุนซุนซ้าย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 ข้างหลังตรงไปตรงไปโยนโยนโยนไม่ต้องโยนสูงเข้าเออ
เอาละครับผมอ่ะต่อไปเป็นลูกที่สามเดี๋ยวน่าจะจับการ์ดละ
คือเมื่อกี้บอกเลยว่าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ไหน คือเราตามเสียงบูมบอกขวาขวาขวาหลังหลังหลังหน้าหน้า
แต่ไม่รู้นะซ้ายมันหรือขวาเรา ไม่ไม่รู้ผมมีแผน เดี๋ยวผมวิ่งคนเดียว ที่เหลือเป็นตัว decoy เสียงดัง
เราต้องใช้พลังเสียงเข้าสู้ฝั่งนู้นแล้วค่ะเออบอกเลย เวลาเขาพูดอะไรพอเราได้ยินเสียงเขาเราก็กรี๊ดเลย
เฮ้ยแผนดีว่ะ
เข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบใช่เน้นเข้าร่วมเน้นเข้าร่วม
เดี๋ยวโค้ชสองคนจะจับการ์ดแล้ว เดี๋ยวเราเราดูว่าจะเป็นการ์ดอะไรกัน
อะไรอ่ะ
การที่ผมจะได้วันนี้นะครับ คือทีมผมต้องปั่นจิ้งหรีดห้ารอบอะทุกคน
ปั่นจิ้งหรีดห้ารอบนะครับผม
ฮะเหรอ
เปลี่ยนตัวมาเลยที่โค้ชลงไปเตะ
โค้ชลงไปเตะ
ไว้
โค้ชลงไปเตะ
โค้ชลงไปเตะ
ได้เปลี่ยนตัวโค้ชค่ะโค้ชไม่ลงมาเล่น โอ้น้อยออก โอ้น้อยออกเดี๋ยวนี้โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก โอ้โหโอ้ my goodness แล้วคนนี้ต้องเปลี่ยนไปเป็นโค้ชนะคะ แล้วก็ให้พี่หมวยลงมาเล่น เย่เลย โอเคเดี๋ยวเราเคยเป็นโค้ชสุดค่ะ
ผมไม่ออมมือนะครับ บอกแค่นี้สู้ๆนะครับเอ้ยอย่าลืมปั่นจิ้งหรีดห้ารอบนะสุภาพบุรุษเริ่มเร็วหนึ่ง
อย่าลืมแผนสลิงด้วยนะสุภาพบุรุษ
สามสี่ห้าไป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 เดินเร็วเดินเร็วตอนนี้เขายังงงอยู่ฝั่งโน้นเขายังงงอยู่บอลไม่ขยับบอลไม่ขยับซ้ายมืออีกซ้ายมืออีกตรงตรงวิ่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 งกลับหลังกลับหลังนี่กลับหลังตรงตรงตรงวิ่งวิ่งอีก วิ่งหน่อยซ้ายซ้าย
สภาพเป็นกูกูเรียกชื่อ
โค้ชสั่งดีมากค่ะ โค้ชแบบพูดดีมากแต้มที่สามมาแล้ว
คือตะกี้นี้พาผมไม่ได้ไงไม่รู้
ต่อไปเราได้บอลใช่ไหม
เออ
ก็เดี๋ยวครบเวลาอีกห้านาทีครับ เดี๋ยวผมจะมาจับการ์ดบอลกันว่าจะได้ตัวช่วยอะไรมั่ง อุ้ย
ของหนูได้ดีอยู่นะ
ก็ได้ดีอยู่ครับ
ของคุณได้แหละค่ะ
ก็ผมก็ได้แบบว่าได้เปิดตาคนหนึ่งอะครับ นี่ครับ นี่ แต่ว่าต้องวิ่งขาเดียวนะ
ค่ะเพราะว่าของหนูก็ได้เหมือนกัน
งั้นคนที่ผมเลือกก็คือซุง
อาซู
เลือกพี่ซุงว่า เลือกพี่ซุงว่า
ทีมพิงกุนั่นก็คือน้องจูน PinkuNotori นั่นเอง
โอ้
ว้าวว้าวว้าวให้น้องจูนนะคะรับหน้าที่นี้ไปแล้วกันค่ะ กระต่ายขาเดียวเก่งมาก
ก็คือถ้าแพ้ก็รู้เลยว่าอ่อนให้เขาอะแค่นั้นแหละเออ
เริ่มบอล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 
เสียงเขา
ไปเลยเตะ จะเข้าไป โจนคานอ่ะ แตกแตกส่งโดนลง ส่งลุกไม่พี่ส่งลุกไม่ได้ ปากูลุกไม่ได้แล้ว
เจอบอลแล้ว
ซ้ายซ้าย อุ้ย
ระวังหนูขวาง
ไปแล้ว
เรียบร้อยครับ ผมส่งผมส่ง พูดยิงโง่
จริงไหม
เมื่อกี้จิ้มตาใครก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็หัวโขกด้วยไม่รู้ว่าไปจับใครบ้างคอจะแตกด้วยอ่ะเออใช่เราสกัดฝั่งนู้นในการทุ่มผู้ชายลงครับผมเขาให้ให้เขาขาดกำลังไงเขาจะได้ไม่มี
ทุ่มผู้ชายอย่างแรงมากเลยเหรอ
ชัยชนะ
สามสองแล้ว
ใครสามเราใครสองสามค่ะ
เราเราสาม
เราสามเออยังค่อยใจชื้นแต่ยังชนะใจไม่ได้
ใช่แผนรับมือไง
แผนเหรอก็ ฟังเสียงบอลค่ะแล้วก็ฟังเสียงผู้ชายเวลาเขาเรียกกันแล้วเราก็เดินเข้าไปคอเลยปะ คว้าบอลแล้วเราอะเอาแรงแรงคว้าถึงหรือเปล่าก่อน
จะบอกว่ามีการลงโทษด้วย พี่เอาน้ำสุดแสนอร่อยมาให้พวกเรากิน
จับการ์ดมาได้ครับได้ ทีมตัวเองได้ยิงลูกโทษเฮ้ยอะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นวะ
ไอ้บุ๊คสุดยอด
จบได้จริง
เย้
แต่ฝั่งหนูได้นี่เลยถุงมือโกใหญ่นะเอาสิ
โอเคครับผมตะกี้ทีมเราบูมจับได้อะไรนะ
ยิงจุดโทษ
ลูกโทษ ผมมีคำถามสมมติตอนยิงลูกโทษนี่ต้องปิดตาไหม
ปิดตาครับ
จริงเหรอ
ตา
จะเข้าไหมเนี่ย
แล้วโกก็ต้องปิดตาด้วยนะ
แต่โกเขาอะมีถุงมือไง
อ๋อถุงมือยักษ์อ๋อตะกี้เขาจับได้ถุงมือยักษ์เหมือนกันผมบอกเลยว่าเราจะเตะให้แรงที่สุดเพื่อให้เขากระเด็นพอเขารับปึ้มแล้วกระเด็น เข้าโกผมบอกเลยผมจะทำให้เต็มที่
พร้อมนะเต้
ไม่ใช่อยู่ดีเตะเขนะ
สอง
มีแรงแค่นี้หรอ
ลืมหรือเปล่าว่าเป็นลูกบอลที่ไม่ใช่ลูกบอลโกอ่ะ ไม่ใช่ลูกบอลอย่างนั้นอ่ะ
ข้างหน้าตรงเออตรงจับ
นั่นแหละจับจับจับ
จับเออ
ตอนนี้เชียร์ป้าป้ากูแล้ว
เออตรงนี้เลย
อะไร
ตรงตรงยาวตรงตรงยาวซ้าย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 มึงจะเดินจนไปกว่ามึงซ้าย จับหลังมาตรงไอ้ตรงกลับมาตรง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 มาตรงตรงมา ตอนนี้ตรงอีก โกอยู่ขวามือโกอยู่ขวามือโกอยู่ขวามือขวาข้างหลังแล้วขวามือใส่เลยทรงใส่โกอยู่ข้างหน้าทรงอ่ะเออ เออ
เข้าตอนไหนวะ
ให้มึงเลี้ยงอยู่
เอาแล้ว ก็คือไข่ยาดาก็คือปิดตากับชนกู ขอดอ่ะจูไม่ฟังเสียงโค้ดอ่ะอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงบอลอยู่แต่ว่าลากมือขึ้นอ่ะ แล้วมันติดไอ้นี่
อ๋อมือใหญ่ไป
เออมือมันใหญ่ไปอยู่อย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ย
นี่ชนใครเหรอ ไม่เห็นจริง
แล้วเป็นไงชนเสร็จ
วิ่ง ไอ้ยา
อะไรเลยวิ่ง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 
เอาต่อไปโจทย์ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอเคครับ ตอนนี้ฝั่ง โอ้โหมันกระโดดตบ
ของเขาข้างกระโดดตบของหนู ของพี่วิ่งรอบสนาม
โอ้โหของเขาโดนกระโดดตบไปสิบทีแต่ฝั่งผมโดนวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบ
พวกเราต้องวิ่งรอบ
รอบสนามรอบหนึ่ง
ส่วนฝั่งโน้น
ใกล้นิดเดียว
สิบที
โอ้ยแค่นาที
สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจ
เขามีแรงวิ่งแค่นี้เหรอ เร็วกว่านี้ได้ไหมคือฟ้าจะมืดแล้วครับ แล้ว
ทำไมมันนานวะ
หนึ่งสองสามสี่
เริ่มอื้อ
ห้าหกคนเนี่ยจะ
กูวิ่งแบบ
เก้าสิบโอ้
เออ แต่ละคนน่าจะใจละลายแหละ
ได้แค่นี้เพื่อน คือนี่คือที่สุดแล้ว
เป็นเรื่องอะไรเลย
สภาพ แล้วแต่เสียงเนี่ย
เฮ้ยเอาเปิดแล้วเปิดแล้ว
พี่ซุงโต๊ะสามสามพี่ซุงเหรอ
ขวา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 
กูได้ไม่รู้กูทำอะไรกูเดินกลางก่อน
ตรงตรงตรงโอ้โหตรงตรงไปตรง
อยู่นี่
บอลอยู่ไหน
บอลอยู่ไหนอะ
ตรงซ้ายตรงกูบอกมึงซ้าย
ทางไหนวะ ไอ้ตรง
ตรงเลยตรงเลย
ตรงเหรอ
ตรงไปเลย
ซ้าย เดินมา เฮ้ย ไม่
เรียบร้อย
ซ้ายข้างหลังข้างหลังเออตรงซ้ายถอยหลังมาหน่อยโกอยู่ข้างหน้าโกอยู่ข้างหน้า
ช่วยด้วย
เย้
โทษทีชนะว่ะ
เมื่อกี้คือแบบปุ๊บปุ๊บบอลแล้วพี่เขาก็จุ๊บแบบปุ๊บแล้วก็โยนเข้าอย่างเงี้ย professional มากคือหลุดหลุดอ่ะมันหลุดจากมือเลยไปแล้วมันก็หาไม่เจออีกเลยเว้ยแล้วคือจำได้ว่าอยู่
ไปแล้วอ่ะ
ใช่จำได้ว่าอยู่ซ้ายสุด
ตอนนี้ก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สรุปใครชนะ
ไม่แน่นอน
อยู่แล้วกูชนะไม่ใช่พวกมึงอะกูกูคนเดียว
โอเคครับทีมผมชนะชนะเท่าไหร่วะสี่สาม
โอ้ก็สาวสี่เนาะ
ภูมิใจโว้ยชนะผู้หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แล้วผม
เดี๋ยวเป็นกูกูไม่ภูมิใจ แต่กูก็ภูมิใจเออกูชนะ แต่ไม่กูกูไม่ภูมิใจว่าชนะผู้
บอกเลยนะว่าเดี๋ยวผู้แพ้นี่เดี๋ยวเรามีรางวัลให้ด้วยเป็นรางวัลปลอบใจเพราะว่าเห็นน้องๆเขาวิ่งกันเหนื่อยๆไม่ได้ดื่มน้ำ
จิบน้ำ
เดี๋ยวเราจะมีน้ำให้น้องๆดื่ม signature ของช่อง
signature ของช่องสไลเดอร์
โอเคครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ
อย่าผมแบบ
เรากำลังเอาสมุนไพร
เชฟ
ทำให้น้องๆแข็งแรงขึ้นนะฮะเป็นฟ้าทลายโจร
คุณครับสมุนไพรมันดี
น้ำอยู่ไหน
มาไปแล้ว
แค่นี้พอ
เดียวคือแบบ
เดียวให้หมดเลย
จริงเหรอ
ทีเดียว
เชื่อกูทีเดียวทีเดียว
กึ๊บกึ๊บเลยกินเลยกินเลยนั่นแหละ
ยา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 
บอลยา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 
โอ้โห
ใช้ได้ใช้ได้
วันนี้ก็จะเป็นน้ำที่เราจะให้แบบน้องๆเขาได้ชิมนะสำหรับทีมผู้ผู้แพ้ใช่เป็นสมุนไพรจริงๆ
โดนหมดแล้ว
แล้วพวกพี่เคยกินแล้วจริงๆไม่ตายเพราะว่ายังมีชีวิตอยู่
ข้อข้อแม้ข้อแม้คือแบบว่าทีเดียว
ใช่แต่เราต้องกินพร้อมกันด้วยนะ
ห้ามจิบนะแบบทีเดียวมันเป็นช็อต
อ่ะ
ไม่เราต้องพร้อมกันนี่ในพร้อมกัน
อุ้ยคิดว่ามันคือชาเขียว
มันคือชาเขียว
คิดว่ามันคือชาเขียวทุกคนหนึ่ง
เขียวข้นเหรอ
สองสาม
เอาเลย
โอ้โห
ยอดเลยยอด
กลิ่นที่ตามมาเดี๋ยวนะมันไม่ใช่เลย
เออ
เอาแก้วมาแก้วแก้ว
คนที่กินได้
เอามาสิคะ
ไอ้
กินเป็นเม็ดเลยแก้วเป็นบ้า
เป็นกูกูไม่แดกต่อ
ความขมคอมากยากเออเปรี้ยวยากเปรี้ยวน้ำยากน้ำยากบำบัดให้หนูทีหรือเปล่ามันแบบสมุนไพรมากๆอะจริงๆนี่ไปนั่งสับมานานปะเฮ้ย
เอาไปเม็ดไหมเอาไปเม็ดไหม
กระจอกอะค่ะ
โอ้ โอ้โหน่ามากครับ
เรากินแบบเป็นผงไหมลองดู
ลองได้
เลย
อย่าอย่าท้าพิงกุท้าพิงกุ
ได้
กินด้วย
แฟนแฟนพี่พี่ต้องกินด้วยนะ
ได้อ่ะอันนี้อันนี้ของน้องคือตะกี้เนี้ยน้องกินแบบน้ำแล้วน้องบอกว่าอร่อยดีอยากกินเพิ่ม
ไม่พอ
เข้มไม่พอเราก็เลยจะให้
ปรุงหมดไป
พวกเราไหวปะ
ได้
จริงเหรอตอนตอนนี้
ขอกำลังใจแบบเพื่อนๆนะสุดยอดสุด ย่อยพลอยทำได้เว้ยศักดิ์ศรี PinkuNotori อยู่ที่พลอยแล้ว
เต้ศักดิ์ศรีเอาอีกเม็ด
เม็ดเดียวจะตาย
น้องเขานาน้องเขาเม็ดเดียว
น้องของเม็ดไหม
ไม่สองเม็ดหรอ
เอามาทั้งแผงกินมาทั้งแผงเลย
เอาแล้ว
ไม่หรอ
อันนั้นสำรองไว้เผื่อหนูอยากพี่เขา
โอ้ยมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวว่ะสี่สี่
มามาไหนครับกินแล้วจริงๆนะจริงๆนะ
หนึ่งสองสาม
บีบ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 
เยลโล่เอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย มันกูกู เอ้ย
ไม่ร้องไห้ ไม่มีพักผ่อนเลยนะยืนถือมือเปล่าฝั่งนู้นถือน้ำมาทุกคนเลย
เราจะแพ้เกมอย่างที่น้องน้องพลอยพูดไปนะคะ แต่เราไม่มีทางแพ้บทลงโทษแน่นอนนั่นคือคติของพี่ใช่ค่ะ เพราะว่าพิงกูเนี่ยเจอบทลงโทษมาทุกรูปแบบแล้วนะคะแค่นี้จี๊บจี๊บค่ะ สิวสิวว่าบอกเลย
สิวสิว
อีกนิดนึงนะครับ
ครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ฟุตบอลมาสเตอร์สองครับใต้ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนี่ก็คือเกมน่ะสามารถแบบว่าคัดเลือกหรือสร้างแบบว่านักเตะในแบบดวงใจของเราได้เลย
เราคุมเอง
สามารถสร้างโค้ชสร้างแบบอาคารได้เลยประมาณเนี้ย
ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
ใ
จากฟีฟ่าเลยแล้ว item ก็มากมายเหลือเกินนะครับฝาก PinkuNotori ด้วยนะครับทุกคน
ผมบอกต่อเลยว่าเขารับสมัครผู้เล่นชั้นนำคือคุณน่ะสามารถ create ทีมในดวงใจของคุณได้เลยไม่ว่าจะสร้างโค้ชหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเป็นทีมที่โหดที่สุดของคุณได้เลย
แล้วก็มีระบบพัฒนานักฟุตบอลได้หลากหลายมากทั้งแบบว่าเอาไป up เทคนิคการเตะฟุตบอลอะไรอย่างนี้มีเยอะ
อ่าและอีกอย่างเกมกราฟิกดีด้วยใช่ป่ะ
ดีมากครับสนามแบบว่าใหญ่เท่านี้
ก็มีหมวดแบบว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไปรวมพลังกันแล้วก็ไปโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าทีมเรา
เจ๋งที่สุด
ทีม
โอเคครับทุกคนสามารถ
ดาวน์โหลดได้ที่
description ข้างล่างได้เลยนะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม
จบแล้ว โห โห โหโห ก็นะ ก็จบแล้วทุกคนคือ reaction คือวันนี้ก็คือแบบว่าสนุกมาก คลิปนี้คือแบบมันมากๆ และก็ฮามากๆด้วย ทุกคนก็จะเห็นว่าผมขำทั้งคลิปเพราะว่ามันฮา ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการ reaction ในคลิปนี้ครับผมก็เป็นอีก คลิปหนึ่งที่แบบเออดูแลวสนุกดูแลวชอบ คลิปนี้ก็ แล้วก็ฝาก พวกพี่ๆแก๊ง PinkuNotori ด้วยก็ ฝากไปติดตามฝากไป ไอ้นี่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ฝากช่อง Salaider Esport ด้วยครับผมในช่องแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบกดไลค์ใครชอบใครไม่ชอบก็กด dislike ครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วผมบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของใครด้วยครับผมไปแล้วบ๊ายบายมาก